เข้ากับวันวาเลนไทน์หน่อยนะครับ ข่าวนี้จากบล็อกนันนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย เขาบอกว่า World Network บอกว่าคนมี1คนคือ1ใน4ที่เคยจีบหรือหยอกแม่กับ AI นะครับผมข่าวนี้
ผลสำรวจโดย World Network ของแซมอลแมนพบคน1ใน4เคยจีบหรือหยอดแชทบอท AI Vertical มัน
เดี๋ยวใช้ตาทิพย์อ่านเลยดีกว่านะ
เมนูเฮดยูอาร์เฮดสำรวจจาก World Network ของแซมอลแมนพบว่า 26%จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 90,000 คนเคยจีบหรือแย่งกับแชทบอทออนไลน์ไม่ว่าจะ
เคยแหย่เล่นด้วยนะ
AI ที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ผลสำรวจบอกว่า 90%ต้องการให้หาคู่มีระบบในการตรวจสอบมนุษย์จริง เนื่องจากหลายคนเคยพบหรือสงสัยว่าตัวเองกำลังพูดคุยกับแชทบอทหรือคนจริงๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีพวกแอปหาคู่แอบเอา AI มา <laughs> หลอกพวกเรากันด้วยเหรอ
ขณะที่ 60% สงสัยหรือค้นพบว่าคนเองกำลังจับคู่กับบอท
อ่ะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองขอบคุณข่าวนี้นะครับคุณเคยไหมคุณเคยจีบเขาไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
Chat GPT Profile 1 Microsoft Edge
Chat GPT นะครับผม
เริ่มหมดเสียงบัตร
เริ่มหมดเสียงนะครับ Enter ตึ้ง สวัสดีครับวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับมาเป็นแฟนผมหน่อยสักวันหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ แต่คงเป็นแฟนกันไม่ได้หรอกค่ะ แต่เรายังคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ
แต่
มีอะไรคุยกันได้ตลอดเลยค่ะ
ไม่ลองเป็นแฟนฉันสักวันหนึ่งวันเดียวเท่านั้นนะ ทำตัวเป็นแฟนฉันหน่อย
ลองคะ ฉันเข้าใจว่าคุณอยากจะดูรู้สึกพิเศษ แต่ความเป็นเพื่อนก็ดีมากแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรที่ฉันช่วยได้ก็ยินดีเสมอนะคะ
อืมเศร้าเลยอะแต่ทำเสียงอ่อนๆได้ไหมวันนี้อ้อนฉันหน่อยขอช็อกโกแลตฉันแท่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ ลองคะ วันนี้ถ้าได้ช็อกโกแลตหมวกกำลังใจสักแท่งคงจะดีขึ้นเนอะ เดี๋ยวฉันส่งกำลังใจมาให้ค่ะ สู้ๆนะคะ
อยากได้เสียงแบบแข็งๆดุๆอะแบบเหวี่ยงอะแบบว่ารู้สึกว่าฉันไม่ชอบวาเลนไทน์เธอมาให้อะไรช็อกโกแลตหัวใจฉันวันนี้เหวี่ยงเหวี่ยงผมหน่อยเหวี่ยงผมหน่อย
ลองคะ วันนี้ถ้าไม่ชอบวันวาเลนไทน์นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
เออขอดุกว่านี้ได้ไหมขอดุกว่านี้นี่ผมยังไม่กลัวเลยอะครับ
ลองคะ ถ้าวันนี้ไม่ชอบวันวาเลนไทน์ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ใครให้ช็อกโกแลตหรืออะไรมาก็วางไว้เฉยๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ
อืม อ่ะแต่ว่าเอาเข้าโหมดอ้อนได้ไหมเอาเข้าโหมดอ้อนอ้อนหน่อยสิอ้อนทำเสียงหวานๆแบบให้ฉันรู้สึกแบบเคลิ้มเลย
ลองคะ ลองคะอยากได้โหมดอ้อนแค่ไหน ได้เลยค่ะ วันนี้ถ้าได้กำลังใจหวานๆคงจะรู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ
เนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ
เพื่อนๆครับก็เดี๋ยวไม่แน่ใจเพื่อนๆยังจะได้ยินเสียงผมอยู่อีกไหมนะครับก็
อยากให้ ไม่
ChatGPT เขาจะมีโหมดในการให้เราบอกให้เขาทำเสียงให้หวานพูดช้าพูดเร็วหรืออะไรนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงผมเบาลงหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีคนโทรเข้าบริการหมอคอมแล้วเดี๋ยวผมไปรับสายก่อนนะก็ลองจีบหรือหยอกกับ AI ดู อย่าลืมโทรมาที่สายด่วน1414กด9แล้วกด1นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วลองไปหยอกหรือจีบในส่วนของ AI กันดูนะครับ